สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยนะครับเนี่ยเพิ่งได้มาครับได้มาเมื่อสามวันก่อนครับท่านได้มา ทีแรกว่าจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูซะแล้วนะครับท่านแต่ไม่ใช่ครับคือมัน ติดขัดอะไรบางอย่างอยู่ครับมันก็เลย ยังไม่ได้ เอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆฟังวันนี้ดูครับ วันนี้มันมีเวลาก็เลยเอามาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูครับท่านมาดูครับว่าเป็นเหรียญที่สวยงามการขนาดไหนน่าเก็บสะสมไหม ปีพศ จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่และเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับ เหรียญปีพศนี้นะครับท่าน เรามาดูครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบ สองสีนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับด้านนอกนะครับวงนอกเลยนะครับท่านหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านไม่คิดอะไรมากครับ คิวโปนิเกิลกับสีเงินก็อันเดียวกันนั่นแหละครับท่านสวยงามกันนะครับเนี่ย ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆครับเนี่ยเห็นไหมครับสีทองล้วนๆนะครับสีทองเหลืองนะครับเนี่ย เสียอย่างเดียวสีทองจะกลายเป็นสีดำไปแล้วครับท่านเพราะว่า มันดำปีอยู่ครับยังไม่ทำการล้างครับ แบบนี้ล้างออกนะครับท่านเนี่ยแบบนี้ครับที่ดำๆแบบนี้เป็น ขอบๆอยู่นี่ ล้างออกนะครับไม่ใช่ไม่ล้างออกครับผมเคยทำมาแล้วครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่าน อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไม่ทำการล้างครับมันก็มัวๆอยู่ยังไงชอบคนครับท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นเลยรัชกาลที่เก้านะครับ เรามาดูบรมรูปพระองค์ท่านเลยครับนี่เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอเคมากครับ นี่ครับ สำหรับบรมรูปพระองค์ท่านนั้นมีการสึกหรอเยอะพอสมควรครับท่านสำหรับปีพศนี้เอยหรือว่าเหรียญนี้นะครับท่าน มีการสึกหรอเยอะพอสมควรครับท่าน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับแต่เหรียญที่สวยๆงามๆนี้มีครับไม่ใช่ไม่มีแต่ผมหาไม่เจอเองเมื่อกี้ครับก็เลยเหรียญนี้ขึ้นมาก่อนครับท่าน เพราะมันได้มาสามวันก่อนครับ ที่ผมรีวิวไปแล้วสวยงามกว่านี้แน่นอนครับท่าน เข้าไปดู ในคลิปก่อนๆนั้นก็ได้นะครับท่าน เรามาดูกรอบเฟืองครับนี่ครับ อันนี้ครับกรอบเฟืองครับรู้สึกว่ากรอบเฟืองเหรียญนี้จะมีรอยบุบรอยบี้เยอะนะครับเนี่ย เยอะอยู่พอสมควรนะครับดูสิครับเห็นชัดเจนเลยครับรอยบุบรอยบี้ครับสำหรับ กรอบเฟืองเหรียญนี้ครับให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะมันจะเห็นชัดเจนกว่านี้ นี่ครับ แต่กรอบเฟืองสลับเรียบนี้ไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับท่าน ก็คมชัดเจ๋วอยู่นะครับแต่รู้สึกว่า รอยบุบรอยบี้จะเยอะพอสมควรครับเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับเนี่ยด้านหลังด้านหลัง นี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิว ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านสองห้าสามเจ็ดนะครับไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีนี้ครับ เป็นเหรียญที่จำนวนการผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดพระเศียรใหญ่ของเหรียญสิบบาทเนี่ย ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย สามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โห สองห้าสามเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านกว่าๆเลยนะครับไม่ธรรมดาเลยเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเศษๆเนี่ย เยอะมากๆเลยครับปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ย แต่ทำไมครับ ยู เอ็น ซี เนี่ยเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตกไปได้ยังไงครับเนี่ย แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทด้วยซ้ำเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไปแล้วครับท่านสำหรับปีสองห้าสามเจ็ดนี้นะครับ ถ้าใครมีอยู่อนาคตรุ่งแน่นอนครับเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับถ้า ยู เอ็น ซี ส่วนผ่านการใช้แบบเหรียญนี้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบเท่านั้นเองครับท่าน ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ